เออ เอาจาก ข้าว วัชพืช หรือว่าหญ้า เอาออกจากโคนต้นมะพร้าวพรวนดินใส่ปุ๋ย ถ้าตัดมันก็ ถ้าตัดรอบนอกเอา นี่ถือว่าเป็นการพรวนดินไปน้ำพี่น้อง เพราะว่าหากพร้าวมันไปไกลแล้วดิ สองสามเมตรแล้ว มือละแถวสองแถวว้า พรวนดินพรวนดินแบบนี้ ต่อไปก็ใส่ปุ๋ย สูตรเสมอสิบห้าสิบห้า ปุ๋ยชีวภาพบำรุงดิน เออ <laughs> ใบหอดใส่เอาหญ้าออกห่อนหันดิพี่น้อง รัศมีใบหอดพี่เขาหญ้าออกหอดพี่ละ <laughs> ถอนรากถอนโคน เว้นมันเห็ดเพราะอะไรมันแดดเห็นยันลุ่ม ยันเป็นเห็ดสตุก <laughs> เห็ดเอาย่ำคำคำสิละ มันบอกบ่มันน้ำดอกเห็ดไปเลี้ยวไปดอก <laughs> ให้อยู่มีหม ปีหน้าให้คักกว่านี้ <laughs> ก็ท่านพ่อสองปีเนาะมาต้องแค่ ปีกว่าเนาะ เดือนสิงหาจนครบสองปี เอาใจใส่ดูแล ผลงานจะค่อยที่พ้น พวก ฮอร์โมนบำรุงใบให้ นี่กัน คันที่พ่นทั้งสี่กระย่านฝนตกมาสะหนีก่อน ก็เลย รอดูท่าที่อยู่ เฮ็ดแห้งไม่ได้ย่านถือหาก เพราะว่าหากอยู่ผิวดินนี่ดิหากฝอย ว่าไม่หากเกี่ยวคือพืชชนิดอื่นในต้นพร้าวพี่น้อง หญ้านี่ก็เน่า เป็นปุ๋ย ตัดไปมันแรงๆตัดแม่บ้านแล้วก็กวาด อ้อมเส้ต้นไม้ทุกต้น ร่วมด้วยช่วยกัน ตอนนี้ก็ เฮ็ด คนละมอง ผู้หลานก็ให้อยู่กับยายทั้งพุ่น ให้เป็นลม ผู้เฒ่าตรงนี้ ลูกพี่หลานมาอยู่ล็อกข้าง ถ้าจะเกิดเป็นลมมาเพราะสิโทรเอิ้นหนึ่งหกหกเก้า <laughs> ตัวเนาะประมาทไม่ได้ดิ บูบเดี๋ยวตอนนี้เรียบร้อย ถ้าได้ช่องพี่น้องเสียเท้าทันทีอะ ไม่ใช่หญ้า ดินกับแย่ วัชพืช น้ำเขาใส่ปุ๋ย มันก็สิแย่งอาหารจากต้นมะพร้าวเขา ยังกินอะไรก็ให้ต้นมะพร้าวเขาได้รับปุ๋ย เออเต็มร้อย เนี่ยวานปั๊บ <laughs> วานปั๊บก็อัน <laughs> หญ้ากินเบิดก่อน <laughs> ว่านมะพร้าวผู้งามเป็นหญ้า ไม่ได้แบบนั้น สูตรนั้นไม่เอาแล้ว เอาเทีละต้นเทีละต้นไป ตัวที่คำก็จะได้หลายต้นอยู่ตัวพี่น้อง เดี๋ยวละแถวมันหักมัน หักมันไกลได้สองสามเมตรเลยดิหักมันข้าว เพราะฉะนั้นเราจะมีใบหอดใส่เขาต้องเอาหญ้าออกขนาดพี่น้อง เป็นการพรวนดินเพื่อให้ หากของต้นมะพร้าวนี่ไปกินได้ไกล อยู่ดีไม่แห้ง ก็สิได้เปลี่ยนระบบน้ำ เออเพิ่มอื่นอีก เดี๋ยวนี้น้ำมัน เขาใช้ระบบน้อยเพราะว่าบอกข้าวมันต้นน้อยไปนี่ต้นใหญ่แล้วเขาใช้ระบบใหญ่ดิ นะครับมันมันอยู่โซนแบบ <laughs> ที่ลาดเชิงเขา มันบ่แม่นอยู่โซนอยู่ในน้ำคลองแถบภาคกลาง <laughs> แถวสมุทรสาครเลี้ยงบักข้าวเขา ปลายปีนี้ก็คิดว่าสิออกจันอยู่ดอก ปลายปีสองปีกว่า นะครับ เพื่อนเพื่อนเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวน้ำหอมนี่ก็ต้องมี อย่างแรกๆก็คือความขยันเอาใจใส่ เพราะมันปลูกเห็นเพื่อนปลูกก็สิปลูกน้ำเพื่อนไปเพราะแม่น ก็ต้องตั้งจุดมุ่งหวังไว้ นะครับ เออ ร่วมด้วยช่วยกัน มันมีปัญหาแบบใด เราก็แก้ อยู่มือมันสบายบ่อึดเนาะพี่น้อง เออพวกปุ๋ยพวกอย่างต่างๆจนว่า จะว่าบริษัทได้เนี่ยเสนอขาย ส่วนมากที่นี่ผมนี่เน้นขี้งัวขี้ควายปุ๋ยคอกเขาเลยพี่น้อง เออผมเหมาฟาร์มงัวเขาจะไว้ เป็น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 คอกเลยดิ นะครับ ไม่ได้ไปหาซื้อเนี่ยมันอยู่ใกล้ ห่างกันแค่สองร้อยเมตรเนี่ย พรวนดินแล้วก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่ ตามด้วยชีวภาพและสูตรเสมอคือสิบห้าสิบห้า นะครับ สูตรสิบห้าสิบห้าละ โอ้ ทำมอยมอยมาแล้ว <laughs> เอ๊ะดูสิล่ะพี่น้อง เออ โอ้สั้นขี้ดินออก เอาแต่หญ้าออกมันแห้งเอากบต้นมันเอาละ <laughs> ถือผลแล้วคือรถที่ยากอะไร เออว่าสนอ เป็นการพรวนดินไปในตัวพี่น้อง เออตำตำหักเลยที่ หักไปยื่นเตือนนี่หักเข้า แยะลงไปกับแม่เลย แต่งามตาจ้ะ สะอาดสะอาดดี แดดอ่อนใกล้สิรับเลี้ยมผู้เม่งไปละ แดดแย่กับพ่อกล้า แดดนั้นอ่อนเขาจังค่อย ลงมือทำงานนะจ๊ะเปียคำจังค่อยกลับเข้าบ้าน เกือบสองร้อยต้นใช้เวลาหลายมืออยู่นะ ถือโอกาสพรวนไปพร้อม เพราะว่าย่ำเขาใส่ปุ๋ยปุ๋ยก็สิได้ละลายพี่น้อง ปุ๋ยก็สิได้ละลายลง เออล่อเลี้ยงตัวของเขา ต้องการน้ำต้องการปุ๋ยดิ เออ มันมีฝนขึ้นพอตกดอก เออเบิ่งช่วงเพราะว่า ตอนกลางวันผมไทย ลงคลิปอยู่น่ะมันจะเป็นคล้ายๆกับมีก้อนเมฆหลายๆ แต่ว่าคำมาแรงมาผัดบ่บ่บ่ใครมี ผมติดตั้งกล้องมาทางพี่ก่อน <laughs> ผมยันผมตำกล้องล่ม ตำโทรศัพท์ล่มอีก นับไปเรื่อยๆ เออ เสียเสียใช่เลยดิ ผมหัวลงเสียผ้าดิ ผมก็ถนัดได้ได้เท่าได้น้อย ยับไปทางที่อีกเด้อ <laughs> โอ้ ผม ลงช่อง ยูทูบ มันก็สิยาวจังหน่อยพี่น้อง <laughs> เออเอามันเต็มรูปแบบรถ เออ นี่คือบักพร้าว ยังพระท่านสองปีปีกว่า วันที่หนึ่งสิงหาก็ครบสองปีนะพี่น้องติดตามมึงไปเรื่อยๆ เออ <laughs> ติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆ ด้านหนึ่งผู้เขาเจ้ามีว่าเขาเจ้าก็ไม่เกี่ยวเอาอยู่ เออ ดอกขางเขาก็ตัดเอาเพื่อความสะอาดหูสะอาดตา แต่ว่าอยู่รอบพ้นรัศมีการหอดใส เอาหญ้าออกหอดหัน การหอดนี่เอาออกหอดรัศมีนี่แหละพี่น้อง เออ พืชผลทุกชนิดบักนาวเอื้อน บักนาวบักม่วงเอื้อนนะผมปลูก เพราะผมเป็นคนมักการเกษตร รัศมีใบหอดใสเอาอ่อนหันเลยเสียหญ้า เออโอ้แต่แต่พ่อสองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเจ็ดสิบแปดทำไรที่ผมปลูกบักนาวเลย ดังดังไปทั่วภาคอีสานปุ่นละ เอออยู่บ้านไรนาเรา ขายทั้งต้นขายทั้งหมากเพราะผมต้องสอนจริงขาดจริงไข่ แต่ไม่ได้กินบ่แพงต้นนึงประมาณสิบบาท ถือว่าคักแล้ว เออ กันใส่ถุงดำก็ห้าสิบบาท ไล่เมล็ดบ่มีใน น่าสมัยโบราณผมเดี๋ยวนี้ก็บ่มีในกันเป็นที่คิดอยู่บ้านไรนะเรา กำลังเป็นหมากอากลาก <laughs> มันสนุก ว่าบ่คูคนละ ลูกหลานเขาปลูกไว้เป็นที่กิจไล่เมล็ด <laughs> เออพี่น้องมีปัญหา เนี่ยอะไรอยากไถ่ถามเรื่อง การเกษตรทุกอย่างนั่นแหละ ผมก็ว่าได้เรียนจบเกษตรมาดอกจบภาษี ใกล้แหลกออกธรรมดาเนี่ย แต่ว่าอาศัยว่าประสบการณ์ ภาคปฏิบัติ ภาคทฤษฎีผมนี่มีแต่ปฏิบัติอย่างเดียว เออ สมัยก่อนติดตาทาบจริงอะประกวดงานเกษตรขอนแก่นได้อันดับหนึ่ง เออพร้อมทีมงานสามคน ได้ ก็เจ้าเอาภาพรูปโซ่บอกไงตื่นเจ้าของหมดละไปเที่ยวงานเกษตรในเมือง เออศาลากลางไม้ขอนแก่นนี่ละสมัยก่อนจัดอยู่หัน พวนดินรอบๆต้นไปพร้อมพี่น้องเสียเอาหญ้ามันจะเกิดออกไปนั่นแล้วก็ พวนดินไปพร้อมไป มันก็งามท่านละ อันนี้ผมเพียรให้เป็นตัวอย่าง ส่วนนี้เฮ็ดให้เป็นตัวอย่าง เออ ผมใส่ตั้งนางตัวผู้เฒ่ามัน <laughs> ยืนไม่ได้ดิ ใส่ตั้งนาง ใบน้ำนะ ค่อยแจกค่อยง่ายมันก็ได้ทอดขั้นหรอก <laughs> เออ เออเออ มันถือผลนะ ธรรมดาเดียวตอนพี่น้องเขียวถึงนะเนี่ยแต่กอกับหญ้าตีนกับแย่ท่านงัวกินดีเป็นตะไน <laughs> สมัยตะกี้ เสียเสียล่างดีๆเอาไปให้มาก อืมเพราะว่า พอเราขี่ม้าไปสอนโรงเรียนย่ำแรงมีหน้าที่เลี้ยงม้า เอาหญ้าแบบนี้แหละล่างดีๆเท่านั้น เอออันนี้มันแห้งเองหมดเลยจังตัดพี่น้องบ้าหันมัน เอ่อไผ่แรง แดด มันก็มีอ่าแมงรบกวนใบมันนิดๆบ่บ่ถือว่าร้ายแรงดอก <laughs> ไม่ถือว่าร้ายแรง เดี๋ยวก็ขึ้นสู่สภาพ เขาใส่ปุ๋ยเลี้ยงทั้งใบ พวกฮอร์โมนทั้งหลายมันก็หาย มันเป็นใบแรกของมันเขาจุดใบขาดเขาเอิ้น ใบขาด <laughs> เออ ขอตรวจขออภัยเด้อผมห่อนผมเอาผม ถ่ายลงช่องยูทูบว่าถึงนู่เสีย เกษตรกรแท้เด้ของแท้ต้น ของแท้ของแท้นะครับ มันเป็นของแท้นี่พรวนดินโดยรอบเรียบร้อย แล้วจะมีใบหอดใสเอาหอดหัน เออ อ่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อนะครับอืม มันก็สวยงามเด้เห็นแล้วรอบๆอ่ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ เอ่อลงช่อง YouTube ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆก็เฮ็ดเป็นแถวเป็นแนวไปมือละ มือละแถวละแถวลงไปลงไปพุ่นล่ะพี่น้อง บรรยากาศช่วงแลงๆมื้อนี้ดวงอาทิตย์ก็กำลังสิลาลับเลี่ยมเขาเม่งไปคือเขาเหมือนเดิม นะครับ คันบ่เป็นที่แปดนาฬิกาก็บ่ได้กลับลงไปบ้านเลยนะเราดอกผมก็ได้ เช็คการเช็คงานเบิ่งเรียบร้อยแล้วกันเอ้า สำบายดี สำหรับแลงๆมื้อนี้ครับผม ขอบคุณขอบคุณที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารต่างๆที่ผมลงซุมื้อซุมื้อ อ่ะสำบายดีแรงนี่ครับผม